การใช้ โอ บี เอส ร่วมกับ Facebook เพื่อที่จะนำคอมเมนต์จาก Facebook และก็กราฟิกอื่นๆใน Facebook มาขึ้น โอ บี เอส นะครับสำหรับการถ่ายทอดสด ก็ก่อนอื่นเราก็มาที่เช็ค ว่า โอ บี เอส ของเรานั้น อยู่ในเวอร์ชันที่อัปเดตแล้วหรือยังนะครับโดยการเช็คปุ๊บถ้า เช็คแล้วก็จะขึ้นว่า โอ บี เอส ของคุณอยู่เครื่องไหน แต่ถ้าแบบไม่อยู่ในเวอร์ชันล่าสุด โอ บี เอส ก็จะทำการที่จะอัปเดต ให้นะครับ ซึ่ง โอ บี เอส ของผมใช้ โอ บี เอส ยี่สิบเจ็ด นะครับ เป็นเวอร์ชันปัจจุบันซึ่งอัปเดตแล้วก็กดโอเคไปนะครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่ตัวเบราว์เซอร์ ผมใช้ Safari นะครับ ก็เลือกที่จะเข้าหน้าถ่ายทอดสดธรรมดานะครับ ผมจะเลือกเป็น Keystream นะครับ ทำการคัดลอกนะครับ คัดลอก Keystream เพื่อไปผูกกับ โอ บี เอส โดยการเข้าไปที่เปิด โอ บี เอส แล้วไปที่ Setting นะครับ ไปที่ Stream เลือกนะครับ มีให้เลือก Custom YouTube เราก็เลือก Facebook Live นะครับ เพราะเราจะอยู่ใน ทำการลบอันเดิมออกนะครับ แล้วก็กดอันใหม่ลงไป เท่านี้ก็เป็นการเชื่อมกันแล้ว ระหว่าง Keystream ที่จะถ่ายทอดสด ไปยัง Facebook นะครับ เรากดถ่ายทอดสดไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็กลับไปที่เบราว์เซอร์อีกครั้ง ก็จะเห็นว่ามีปุ่มให้เราการถ่ายทอดสดนะครับ เราก็ทำการตั้งชื่อทดสอบ ระบบ ถ่ายทอดสดและเพิ่ม คอมเมนต์ นะครับ โอเค นี่ครับก็จะมี Facebook ก็จะเริ่มต้นบอกว่าให้เราเพิ่มกราฟิกเข้าไป เราก็ทำการเพิ่มนะครับ เพิ่มกราฟิก เลือก จะเพิ่มกราฟิกนะครับ เราจะเพิ่มเป็นแบบ ไหนเราลองดูนะครับ เราชอบแบบไหน Station หรือจะเป็นแบบ Rowdy นะครับ ผมผมชอบอันนี้นะครับ ก็ดำเนินการเพิ่มกราฟิกเข้าไปนะครับ ก็สามารถเลือกรูปแบบสีได้ด้วยนะครับ โอเค ผมขอใช้เป็นสีแดงแล้วกันนะครับ โอเค Lotus นะครับ เป็นรูปแบบ Lotus ก็จะใช้ว่าทดสอบระบบ ทดสอบ ระบบ เพิ่ม คอมเมนต์ นะครับ โอเค บันทึกนะครับ พอบันทึกเสร็จ เราสามารถใส่ได้หลายอันนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่อันเดียวนะครับ แต่อันนี้ผมสามารถเพิ่มเข้าไปได้แล้วนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นหน้า preview ขึ้นมาให้เห็นนะครับ ถ้ายาวไปก็จะไม่เห็นนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นรูปแบบอื่นนะครับ แก้ไข ทดสอบ อาจจะเป็นรูปแบบ เชื่อ lower third แล้วก็ได้นะครับ โอเค จะเป็นรูปแบบอื่น ให้มันสั้นลง ก็คือ นะครับ หลังจากนั้น ก็จะเป็นไฮไลท์ของเรานะครับ ก็คือเราจะเชื่อมระบบ ที่เป็น โอ บี เอส อย่างไรก็คือ ในนี้บอกว่า Facebook สามารถเชื่อมได้ตั้งแต่เวอร์ชันยี่สิบห้า ขึ้นไป ก็ให้เราทำการคลิกค้างนะครับ คลิกค้าง หรือคัดลอกตรงนี้นะครับ คลิกค้างไป ก็จะเป็นคำสั่งของ Facebook นะครับ คลิกค้าง คลิกค้างอันนี้ไปที่ โอ บี เอส นะครับ โอเค โอ บี เอส ยังไม่เปิดนะครับ ให้เราทำการย่อก็ได้นะครับ ผมใช้ Mac อาจจะไม่ไปแต่สำหรับ Windows อาจจะไปนะครับ ผมก็เอาคำสั่งเมื่อกี้นะครับ ย่อไปแล้วก็ไปกดวางที่ไหนก็ได้ครับของ โอ บี เอส โอเค ให้กดทำการกด yes นะครับ เพื่อยอมรับมันนะครับ ก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ นี่ครับ กราฟิกมาแล้ว ปึ๊บ นี่คือกราฟิกทั่วไปนะครับ สำหรับ ใครที่ยังอยากใช้ โอ บี เอส เพื่อเพิ่มกราฟิกก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ โอเค เรากลับไปที่หน้าของ กราฟิกของ Facebook แล้วนะครับ นอกจากนี้ก็มีลูกเล่นอื่นๆนะครับ หรืออาจจะเป็นติ๊กก็ได้นะครับ เพิ่มเป็นข้อความแบบหมุนข้างใต้ครับ ทดสอบ ระบบ เพิ่ม Comment Facebook นะครับ Book Live นะครับ บันทึกไป แล้วก็เพิ่มการเผยแพร่ไปเลยนะครับ โอเค ก็จะมีข้างล่าง กลับไปดูในนี้ก็จะขึ้นเหมือนกัน โอเค ปึ๊บ เริ่มมาแล้วใช่ไหมครับ โอเค เราเพิ่มไปแล้ว หลังจากนั้นสิ่งที่เป็นไฮไลท์ของอันนี้นะครับ ก็คือเราจะเพิ่ม Comment อย่างไร เพิ่ม Comment เวลามีคนตอบโต้ในไลฟ์สดหรือรายการสด เราจะเพิ่ม Comment อย่างไรนะครับ โอเค ก็ให้ทำการถ่ายทอดสดไปก่อนนะครับ ผมจะเปิดไว้ที่ แค่ ให้เห็น เฉพาะผม <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นเขารำคาญ โอเค เฉพาะชั้น นะครับ หรือเฉพาะเพื่อนก็ได้ครับ เผื่อเพื่อนเข้ามาคอมเมนต์นะครับ โอเค เพื่อน หรือกำหนดเองดีกว่ากำหนดเองครับ บุคคลเอาเป็นใครดี โอเค เอาบุคคลที่คิดว่าเขาจะไม่รำคาญเรา เพื่อทดสอบระบบนะครับ โอเค บันทึกนะครับ ก็ทำการถ่ายทอดสดไป นะครับ ปึ๊บ ทำการถ่ายทอดสด โอเค ขึ้นมาแล้วนะครับในการถ่ายทอดสด ปึ๊บ ให้เราทำงาน ปึ๊บ คอมเมนต์ไป ปกติก็จะคอมเมนต์อยู่หน้านี้นะครับ ทดสอบ ระบบ นะครับ ก็จะเห็น นะครับ ขีดข้างหลังนี้ใช่ไหมครับ ก็จะมีคำสั่ง อันนี้เป็นภาษาไทยนะครับ ถ้าภาษาอังกฤษก็ อาจจะเป็น แชร์หรือ Public ไปยังกราฟิกนะครับ เราก็เพิ่มไปเลยนะครับ ปึ๊บ พอเพิ่มไปแล้ว นะครับ โอเค ก็ไปที่ โอ บี เอส ก็จะเห็นการทดสอบระบบแล้วนะครับตอนนี้ โอเค กลับไปดูข้างในหน้านั้นจะช้ากว่านิดนึงนะครับ ในหน้าของตัวอย่าง อาจจะช้าไปกว่านิดนึงนี่ครับ มาแล้วนะครับ นี่ก็เป็น ลูกเล่นที่เพิ่มความน่าสนใจการตอบโต้ two way ระหว่าง Facebook เชื่อมการทำงานกับ โอ บี เอส ให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ขอจบเท่านี้นะครับ สิ้นสุด โอเค Stop.